ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดครับ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดครับงัวเข้าประมาณห้าร้อยตัว ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมตลาดยโสธรมื้ออื่นเปิดขายปกติครับถึงเป็นวันหยุดวันแม่แต่ว่าเขาก็เปิดขายครับ เข้าแลงมื้อนี้ครับสิบ สิบหกนาฬิกาเด้อออกมื้อเช้าครับผมไปไปฟังราคานำกันพอดีน้องโทรมาหามื้อวานบอกให้ประชาสัมพันธ์ให้แหน่พี่โชค อย่าฟ้าวสูบยาอะไรไปไหนนี่ มามามาเปิดไหนนี่ เปิดเปิดหัวสนามไปเลยเดี๋ยวจะออกไป ครับ สามหมื่นสิบห้าร้อยเนาะ
ต่อได้อีกหลายอยู่
ต่อดีอีกหลายหนึ่ง ลูกมันจะเดือนหรอใช่
ลูกแม่
ฮะ
ฮะ
ลูกมันจะเดือนล่ะ
สองเดือนกว่าไม่รู้กัน
ประมาณน่ะเนาะสามหมื่นสามหมื่นเท่าไรก็
สิบห้าร้อย
สามหมื่นสิบห้าร้อยลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ เอาเบิ่งกันกันพี่น้องครับ เบิ่งยาวๆกัน เออสามหมื่นสิบห้าร้อยลูกสองเดือนกว่าๆแม่สูงเมตร ห้าสิบได้อยู่เนาะ หัวหล่นๆธรรมชาติเนาะ หัวหล่นธรรมชาติเอาผู้ใดอยากได้หัวไปเลี้ยงเด้อแม่สาว ว่าเขาทายอยู่ว่าตัวนี้ แหนนมจะเปรียบเลยเนาะ ลูกแม่เด้อครับผม คือสิหิวนมคักเนาะ <laughs> เอามาเท่านี้บ่
มาเยอะขายไปสองเหรอ
เอามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ เขาซื้อหยังมื้อนี้
งัวเนี่ยก็ส่วนมาก
มื้อนี้มื้อนี้เขาบ่หลายเนาะ
ไปงัวโค้ง งัวโค้ง
งัวโค้งบ่ เขาบ่หลายครับผมเอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็วมา ทีมงานเฮานี่ล่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปด
ศิลา
ศิลาลาด ร้อยนี่เขาซื้อซื้อไปต่อ ห้าหกพันตัวแม่เด้อพี่น้อง ไปเอาไปรัดเอาอยู่โซพุ่นล่ะมื้ออื่น ตัวนี้สามหมื่นกว่า กะ คันผู้ใดจะไปซื้อก็ไปซื้อตอนแรกเด้อพี่น้องตลาดพุ่นล่ะอยู่ทางยโสธรพุ่นล่ะไปย่างไปเบิ่งเอาคลิปหนึงก่อนครับ เมื่อวานตลาดวารินก็ขาย งัวมันหลายเมื่อวานนั่นมันก็ขายได้อยู่ทุกคนอยู่ครับอุ้ยมื้อนี้มีแต่งัวแม่เนาะเต็มบาทาเลยแหม เต็ม แม่หมดเลยบ่พ่อใหญ่บ่ ของพ่อบ่ หลายปานใดพ่อ มีมีจักโตทั้งหมดถามก่อน สองโตเนาะ ร้อยเท่าใด มานี่ก่อนมานี่ก่อน อีนี่เห็นบ่ หมื่นสองตัวนี้ก็หมื่นสอง ซ้ำกันเนาะ โอ้ยคนราศีคือออกเสียงดัง <laughs> แม่นละเมาหรอวะ ไล่ละหมื่นสอง <laughs> ตัวหนึ่งตัวนี้มันเครื่องอมนะพี่น้องตัวหนึ่งเครื่องดำปิดเลย ไล่ละหมื่นสอง มีสองตัวเมื่อกี้โทรศัพท์มันตัดไป โทรศัพท์มันตัดไป ตัวแม่ละเอ้ยตัวผู้อะไรไปเตยเอ้ยเปรม มึงตัวบ่ ห้าพันหาเด้อพี่น้อง รักหาเด้อบ่มีรักบ่มีบ่มีรักโอ้ยเอาออกกันเฮ้ย ของหมดเปรมครับไปมาไปมาเบือนเด้อยาโสไปอยู่เนาะ เอาไปโลเด้อเอาไปเอาไปโลเพราะว่านะเฒ่าแก่เขาเขาโทรบอกมือเช้าบอกว่าเขาเปิดอยู่เด้อมื้อวันวันอังคาร เออเขาเปิดกับของสนามมาโทรมา ร้อยละหมื่นสองตัวน้อยตัวถือว่าเครื่องอมนี่มัน น่าจะลดได้อยู่พี่น้องตัวนี้ก็หมื่นสอง อันสองตัวเอาอะไรเท่าไหร่แม่ไม่สาร
สองตัวเลย ขายก็สองหมื่น
สองหมื่นเพียงนี้เนาะ
ครับ
เออบอกง่ายๆเลยพี่น้องต่อให้เลย อู้ยางผ่านหน้ากล่องได้ขายตัวแล้วมื้อนี้ มันตัว
เอามาสองขายสองนั่นเดี๋ยวยังคมของพ่อใหญ่เสียสายจับ
ยก เออเจ้าเห็นอันนี้บ่ไอ้ โชควาสนาฟาร์มบ่อ่ายังบ่เขาเห็นเราไปใส่เศร้าเห็นเราบ่
บ่เห็นบ่เห็น
ผมปกติเราสิมาเนาะช่วงนี้หลังเรา
อืม บ่เห็นน่านมากเว้ยว่าให้สิถ่ายภาพงัวให้อยู่เขาเบิ่งดียังเขาเบิ่งน้ำข่อยโอ้เพิ่นไปตลาดถ่ายงัวอย่างดีง่อยฉันพ่อแล้วถ่ายให้อย่างดีพี่อ้ายแล้วก็ถ่ายให้ด้วย
เศร้าเห็นเลย เออ ครับ ถ่ายหมดได้บ่บ่บ่ได้เลือกเด้บ่ได้บ่ได้เบิ่งว่าโง่งามมาหน่อยเด้อพี่น้องครับเด้อต้นละหมื่นสอง หมอเงินเลยหมื่นสอง หมอเงินเลยสองหมื่น หมอเงินเลยสองหมื่นเอาเลขมาใส่เร็วทีมงานบอนบอนเฮาเอาเลขมาใส่
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ศูนย์แปด
แปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดหกสองเก้าศูนย์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
หกสองเก้าศูนย์ครับ
หกสองเก้าศูนย์ต้นละหมื่นสองต้นนี้ห้าพันของของเปรมเด้อ ของเปรม งูเลี้ยงหลายราคาถูกๆพี่น้องฝากมาเอาไปเลี้ยงเลยเด้อในคอกในคอกนี่ยังเนี่ย มันมีคลิปอยู่ในนี่หลายๆของของวาลินผมลงต้นเหมือน <laughs> ขอบคุณมากไอ้ให้มัน โอ้ยางนำกันหลายเลยวังไฟอันนี้ เอ้าโอ้ยงัวสาวหลายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปลงทุนกันเด้อของไผ ของพ่อใหญ่ลี่บ่ โอ้ยงามเด้อของพ่อใหญ่ลี่เด้อสาว ของพ่อใหญ่ลี่บ่วะ โอ้ คือคืออยู่ตัวนี้ แม่สาวสองสาวเลย คือคือคือ ใส่แม่มันอยู่ใส่นี่สองตัวนี่ ของผู้ใหญ่ลี่บ่ของพ่อพ่อผู้ใหญ่ลี่บ่ คุณผู้ใหญ่ลี่นั่งอยู่บน แม่สาวงามงามดีเนาะ โอ้เราเอาของดีมาเลยพ่อใหญ่เฮา ตัวละประมาณ
ตอนก็วางนี่จะไม่ได้ขาย
เดี๋ยวไปถามหน่อยก่อน พ่อใหญ่ตัวละเท่าไหร่สาวหน่อย จักพัน ตัวจักพัน
สวัสดีครับสวัสดี
ตัวจักพันไม่ ไม่สาวหน่อยนังยางไปเมื่อกี้
นี่นี่แม่มันนี่แม่มัน
เออเอานี่แม่มันอยู่นี่แม่มันออกแฝดบ่
บอบอ
เอา
แม่มันตัวหนึ่ง
<laughs> คุณแม่มันอยู่พุ่นตัวหนึ่งของพ่อใหญ่ลี่ของพ่อใหญ่เฮานี่แหละครับ
ตัวนั้นลูกน้อย
อยากได้โทรเอาลูกน้อย แม่มันเฟียบใหญ่ เอาเอาเอาไปยังกันนั่นน่ะ เอา มันหาแมวพอไอ้ตอนนั้นยัง ลูกมันแล่นในพุ่นแล้วเว้ย
เออ
อยากได้โทรมาหาเราพี่
โมเมน พูดลูกมันงาม
ลูกมันงามอยู่ของเราหมดแล้วล่ะ
เออพอซื้อของเราเจ้า
ตลก ต้น
สามหมื่นสองโอ้สามหมื่นสาม
สองโต
แม่กับลูก
แม่กับลูกสามหมื่นสาม
เออกับพ่อซื้อของเราเนี่ย
เราบ่ค่อยมีเบอร์ครับ สามสิบสามเด้อตอนนั้นน่ะของพ่อใหญ่ลี่ เราบ่มีเบอร์ให้ ต้องให้หมอหนึ่งมาขนาดเบอร์หนึ่งได้อยู่ให้หมอหนึ่งโทรมาได้อยู่ครับแต่ว่าเราบ่มีเบอร์ให้ครับ ลูกมันงามอยู่เด้อลูก มือแรงมือเสาร์เราต้องไปยโส ไปยังมายังมาข้างใน โอ้งัวเลี้ยงหลายเด้อมื้อนี้ครับ เดี๋ยวหามไปก่อน
ขาดสุดตายจริงๆ
ใส่ละง่วงขึ้นนั่งถอนเบี้ยกันแล้วเว้ย
แม่นเบิดแต่ละบ่ทันได้ขายพ่อโต
คือว่าจั่งซี้
เอาเฮ็ดจังไดแล้วมันบ่ได้ขายเฮียว่าจัง
นี่แม่นบ่นี่แมวตัวนี้
แม่นเบิด
แม่สาวเด้อเอาแม่นหมดแล้ววะ ผมจะได้ขายพ่อตู้
ของนี่แม่นเบิด
ตัวนี้เกลี้ยงเก่าดีเนาะเท่าไหร่ตัวนี้ เม็ดสี่สิบ แม่ทั้งสองเด้อ ฮะ
ตัวละหมื่นสี่พันห้า
สองตัว
ครับครับ
ตัว ตัวละหมื่นสี่พันห้า เม็ดสี่สิบทั้งสองตัวอายุประมาณปี หมื่นสี่พันห้า ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเด้อ ตัวนี้ก็ซ้ำกันบ่เฮ้ยนี่ซ้ำกันบ่
บ่บ่บ่ตัวนี้แพงกว่า
ตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะมันแก่กว่า สองตัวนั้นตัวละหมื่นสี่พันห้าเด้อนี่ตัวนี้ ไปเลยเว้ย จุงไปใส่นั่น เอางัวไปส่งเขาบ่เฮ้ย เอางัวไปส่งเขาครับ เดี๋ยวบัดลงมาจะมาถามเบอร์เด้อ ทีมงานผมนี่แหละทั้งไอ้โพสีขุดเอางัวไปส่งเขางัวโค้งตัวนั้น โอ้ตัวนี้จุ่มนี่เว้ย โอ้จุ่มนี่ก็งามเด้อตัวนี้ ของอีพ่อบ่แม่นบ่ ของ ของโตบ่เฮ้ย ของไผ ลูกแม่ โอ้งัวแม่ลูกหลายเด้อตัวละโคมละประมาณนี่ก็แม่นได้อเนี่ย นั่นของโตบ่นั่น ตัวนั้นหลายปานใด
ห้าห้า
หมื่นห้าพันห้า
บอนี่แม่ลูกน้อย
ตัวใด
นี่นี่ลูกน้อย
นี่บ่ หมื่นห้าพันห้า
หาปัญหาสิ
ดึงมันออกมาเบิ่ง ดึงมันออกมาดีๆเบิ่ง ราคาถือแง่ก็ต้มยำเอามันคือยื่นควายไข่ค้างแต่นั้นเป็นนางงามแล้วบ่เฮ้ย ห้าพันห้าเด้อเอาไปหามาจังใดนี่คือตัวแม่บ่ตัวผู้ ลูกผู้ห้าพันห้า เอา เลี้ยงดีๆกำไรอยู่เลยเนาะแม่ถ้าพ่อแม่มันก็ เป็นโค้งๆไป ตัวนี้เพิ่นบ่อยู่มันมันไปส่งง่วนเมื่อกี้ครับ อ๋อลูก ห้าพันห้า <laughs> เอาเอา
แม่พ่อแม่ลูกห้าห้านี่
เรามาเล่นไงเล่นมาเล่นงัวหน่อยตัวนี้เลย เขาเลี้ยงงัวแม่เขาจะงัวแม่จะเอาแม่เขาจะแยกแม่ไป คือที่สุดแล้วเนาะห้าพันห้าสองตัวนะ เอาเบิ่งเอา จวบ ห้าพันห้าเอ้ย
ไม่เอาพี่แม่มัน
<laughs> เอาเบิ่งมาใส่ให้เอาเว้ย เบิ่งมาใส่เร็ว
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสามห้าหก
หนึ่งสามห้าหกฝ่าวโทรเอาตัวนั้นบ่ต้นหูเดี๋ยวเจ้าของไปส่งงัวอยู่ มันมีควมแม่ลูกหลายตัวตัวนั้นหลายปานไหนตัวเหล่ตัวนั้น เดี๋ยวบ่ทันมาเด้อเมื่อกี้ยังไปส่งทีมงานโพสีไปส่งงัวอยู่พี่น้องครับ จักบาทให้อี
ผมมาเที่ยวหาสิบแปดร้อยครับ
ห้าสิบแปด
หาสิบห้า ขายกันอยู่สามร้อย
เอา มีเหลือตัวเดียวเท่านี้วะมื้อวานมื้อวานมื้อวานตัวไปจะโตมื้อวานกันถล่ม
ผมไปสามไปสี่หมดเลยขาย
ได้ขายอยู่เนาะ
แมนซื้อ
เออ
สามสี่พันเมื่อวานนี่
มันได้ขายดีอยู่เด้
แมนครับแมนว่าขาย
มื้อวานงัวน่าจะรวยกันมาหลายเด้แต่ว่าขายได้อยู่เด้ เออมื้อวานงัวเออมื้อวาน
ตัวนี้มันเหลือมนะบอล
ตลาดวารินมื้อวานเขาเอางัวมาโลกันเนี่ย
ให้ค่าน้ำมันผมเนี้ยผมมาซื้อมาหาสิบห้าเดี๋ยวแม่
เอาเป็นตอนอยู่ มึงหลายงัว เอาคลิปเดียวยาวเลยพี่น้องเจิดเลย <coughs> ข้างหลังบ่มีคนเลยข้างหลังบ่ บ่มีงัวแหมพวกก็มีหลายอยู่อะ ไปไปย่างมาทางฝั่งนี้เด้อ ฝั่งทั้งพี่ งัวโค้ง งัวโค้งงัวโค้ง โอ้พากันนั่ง ใส่ละงัว
โอ้ยมันขายอะไรมันขาดทุนดี
หมดแล้วเว้ยงัวไปยางยางไปมามาหมดแล้ว
โอ้ยขาดหลายยศขาดหลายแห้งโพด
ปึ๊บโอ้ตัวนี้ตัวนี้งามอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย เนี่ยขาดหลายแห้งโพด
ปึ๊บ
เอาเจ็ดสิบห้าร้อยไป
เอ่อ
เจ็ดสิบห้าร้อยก็ขาดหลายแล้ว
อุ้ย แม่ลูกงามได้ของไผอันนี้ของไผอีพ่อบ่
อ้าว
ไผ มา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 ขอของของของงามแล้ว
ห้าร้อยนะสามร้อยก็ขาดทุนพัน
ตัวนี้อะไรไปไหนอีแม่นี่ เอาเท่าไรพอ
เอาหมื่นสามพันหาไม่รู้
สิบสามห้าร้อยแม่ลูกลูกกำลังเห็นนมแม่อยู่แม่เป็นงัวไทยโค้งหน่อยนึง แต่ว่าลูกเราได้หลายตัวแล้วพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเขามาแล้ว คือสิหิวนมคักว่า สิบสามห้าร้อยแม่เป็นงัวไทยไทยโค้งโค้งเด้อ ไทยโค้งสิบสามห้าร้อยลูกมันออกแดงๆลูกประมาณสองเดือนกว่าๆเดี๋ยวเราจะฝ้าวแหนเด้อ โอ้ตัวนี้ออกลูกดีเด้อ สิบสามห้าร้อยตัวนี้เหรอพอ ทำกัน ทำกันบ่ตัวนี้ ขายไปแล้ว เหลือเหลือตัวน้อยนี่บ่ แม่ลูกขายไปแล้ว เท่าไหร่ หมื่นห้าเอาขายก็ขายเหลือตัวนี้ตัวเดียวสิบสามห้าร้อยเอาเหลือตัวเดียว อุ้ย ลูกเขาท่านอหมื่นห้าขายไปแล้วตัวนั้นครับหมื่นห้าขายไปแล้ว ขัดตัวขายสิบสิบวนเด้อพี่น้องเอาตัวนี้มา ใส่ระเบิดมาใส่เร็วสิลงเยี่ยวให้เร็ว ศูนย์
แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดสิบสามห้าร้อย สิบสองห้าร้อยคุณนะ พากันนั่งผู้เฒ่าร่วมกันเนี่ยกี่พันปีเดี๋ยวบ่ ถึงพันปีบ่ ถึงอยู่นี่เนาะ นี่ก็นี่ก็ร้อยเอ้ยนี่ก็ หกเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบโอ้มาถึงมาถึงวะห้าร้อยไป <laughs> เอาสิบสามห้าร้อย ต่อได้อีกเด้อพี่น้องครับ ลูกแดงแห้งตัวนี้โอ้ยบางหายนอนแล้ววะ ก็คือเด็กหน่อยนอนนอนหลับคือคนเลยวะเฮ้ย เอา ไปไปเบิ่งงัวของ จักนาทีหรอวะสิบเอ็ดนาทีแล้ววะเอาจัก ยาวๆคลิปเดียวเลยครับ ไปเรา ต้นนี้เท่าไหร่พอ
ตัวนี้ขายแล้วหมื่นสอง
ฮะ
ขายหมื่นสองขายแล้ว
โอ้หมื่นงัวหมื่นสองพี่น้องงามบองามบอ ใครเหลือตัวไหนมาตัวใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่น่ะสองแปด
แม่ใหญ่เศร้าแปดเด้อ แม่เป็นงัวบรามันใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆเศร้าแปด เศร้าแปดอย่าฝ่านอน นอนไปแล้วอ่ะปล่อยมันไป เศร้าแปด ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
บ่บ่ตัวเดียวลูกเดียว
ตัวเดียวบ่ เอาลงมาก่อนเร็ว อีหลาลงมาก่อนเร็วอย่าฝ่านอน เศร้าแปด ลูกประมาณลูกตัวเดียวเพิ่นว่าเด้ แม่มันให้นมลูกมันอยู่พี่น้องมันเลยจ่อยๆอู้นมมันดีเลยบ่
ที่ตรงว่า
ร้อยหกสิบกว่าเอ้ยร้อยห้าสิบกว่าโค้งบักใหญ่นี่พี่น้องครับ เหลือเท่านี้บ่ตัวไหนแม่นบ่อีเขาปี
ตัวเดียวละ
เอาเบอร์มาใส่พอแล้วพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งพ่อเทียบโทรมาเอาอย่างไรโทรเอาพี่น้องครับงัวราคาทำนี่โทรมาต่อกันเอา
ห้องสองแปด
สองแปดเด้อห้องไว้ซื้อห้องไว้ต่อพี่น้องทั้งบ้านลูกมันจำนี่เนาะ
เออ
โอ้ยน้ำรางบ่ขาดเลยครับ เอาแม่ลูกเดียวเด้อแม่ลูกเดียว
ความได้ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว หมดละ ข้างหลังกับว่ามีงัว ไปเบิ่งไอ้เวียนกันเบิ่งมันไป ไอ้หยัง ไปเบิ่งแขกกันไหม ไอ้หยังล่ะเจ้างัวไปใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไรอีกเอาเขา
ต้อนรับเลยเนาะ
เขาเซิงแท้เขาเซิง เป็นเห็ดเว้ยแขก
เป็นหยังเลย